สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เดือดปุดปุดเอกชัยศรีวิชัยเจอเม้นแรงฟังเสียงหมาดีกว่าขุนพลเพลงสวนจุก เจอคอมเมนต์แบบนี้ใครบ้างจะไม่เดือด ขุนพลเพลงภาคใต้ เอกชัยศรีวิชัยไลฟ์ TikTok นั่งทานข้าวคุยกับแฟนคลับคุยเรื่องทั่วไปเจอเกรียนคีย์บอร์ดแสดงความคิดเห็นด้อยค่าเทียบเคียงเสียงสัตว์เจ้าตัวตอบกลับนิ่มๆอ่านแล้วสะดุ้งพร้อมฝากข้อคิดทิ้งท้าย นั่งไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันฮอตอย่าง TikTok ของตัวเองอยู่ดีๆสำหรับขุนพลเพลงภาคใต้เอกชัยศรีวิชัย ที่มักจะทักทายแฟนๆผ่านช่องทางดังกล่าว แต่ทว่าล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่เอกชัยนั่งทานข้าวไปด้วยไลฟ์คุยกับแฟนๆในโลกออนไลน์ไปด้วย ก็มีคอมเมนต์ทำขุนพลเพลงใต้ถึงกับเดือดแบบปุดๆเลยทีเดียวจนต้องขอสวนกันแบบจุกๆไม่ต่างกันพร้อมฝากข้อคิดเตือนสติให้ได้พิจารณากัน โดยเรื่องราวเกิดขึ้น โดยขณะที่เอกชัยศรีวิชัยและคุณแยมได้เปิด TikTok ไลฟ์ตอนทานข้าวและกำลังแสดงมุมมองในหลากหลายประเด็นทั้งเรื่องความเห็นต่างการเมืองรวมถึงข่าวการแก้ไขเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง และมีแฟนๆเข้ามาทักทายอย่างต่อเนื่องผ่านการคอมเมนต์ซึ่งมีคุณแยมนั่งอ่านคอมเมนต์ต่างๆคอยบอกเอกชัย แต่ถ้าว่ามีคอมเมนต์เกรียนที่โผล่เข้ามาเขียนข้อความว่า ฟังเพลงเอกชัยฟังเสียงหมาหอนดีกว่า ทำให้คุณแยมถึงกับชี้ไปที่โทรศัพท์เลยทีเดียวพร้อมบอกเอกชัยว่ามีคอมเมนต์ดังกล่าวเข้ามาโดยขุนพลเพลงใต้ก็ตอบกลับแบบนิ่มๆเป็นสำเนียงใต้ทันทีว่าเป็นพันนี่และแย้มคนที่เป็นม้ามันก็จะฟังหมาหอนมันฟังคนไม่ออกหรอกเห็นไหมขนาดไม่ชอบยังเข้ามาเล่ เอกชัยพูดไปพร้อมกับทานข้าวไปเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอารมณ์ดุโกรธร้อนแรงแต่อย่างใดจากนั้นก็คุยประเด็นในทางการเมืองกันต่อที่ค้างไว้ ซึ่งเอกชัยได้ฝากข้อคิดให้ได้พิจารณากันว่า สังคมเรานั้นสามารถวิจารณ์กันได้ มีทั้งคนเห็นต่างที่ชอบและไม่ชอบเมื่อไม่ชอบในเรื่องใดๆก็พูดกันตรงๆในเรื่องนั้นไม่ควรที่จะไปดึงอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยอย่างง่ายถ้าไม่ชอบแล้วก็ไม่ต้องสนใจจะให้ใครมาคิดเหมือนกันทั้งหมดจะบังคับเขานั้นไม่ได้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ